Z TV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีครับกับสถานที่แห่งนี้เลยฮะนี่เป็นคาเฟ่เก๋ๆสวยมากๆครับกับวิวหุบเขาข้างในจะสวยแค่ไหนฮะแล้วก็จะมีเมนูอะไรกันบ้างวันนี้ฮะมาดูกันเลยครับ ถึงแล้วนี่แหละฮะคาเฟ่ลอร่า restaurant นะครับที่นี่มีทั้งกาแฟสดนะครับมีทั้งเมนูอาหารไทยอาหารยุโรปให้เลือกรับประทานด้วยนะครับและบรรยากาศสุดๆไฮไลท์เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ช่วงตอนเย็นนะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามาแล้วเนี่ยจะเห็นแสงอาทิตย์กำลังลับฟ้ากับบรรยากาศขุนเขาด้านหลังฮะแหมสวยมากๆเลยครับ พามาชมบรรยากาศโดยรอบร้านก่อนครับผมเห็นเนี่ยนะฮะการตกแต่งสวนต่างๆสวยงามมากแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาที่นี่น่าจะได้หลายมุมอยู่ทีเดียวนะครับแล้วก็พ็อปต่างๆที่เขาวางเอาไว้ให้เรานั้นเนี่ยก็มีเยอะจริงๆครับ ภายในร้านนะครับนี่เลยฮะตกแต่งสไตล์ยุโรปนะครับตรงโซนนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ก็เป็นแบบแนว open นะฮะก็อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเพราะว่าตรงเนี้ยอากาศเย็นจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนด้านในใครอยากจะทานกาแฟหรือว่าอาหารสั่งได้เลยนะครับบริเวณตรงนี้ก็มีสวนหย่อมที่แบบว่ามองไปเนี่ยสบายสุดๆครับ ในส่วนชั้น 2 ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับก็ตกแต่งไม่แพ้ด้านล่างเลยนะครับอากาศปลอดโปร่งโล่งสบายมีหลายมุมให้เลือกนั่งแต่ไฮไลท์ตรงนี้ตามมาครับ นี่เราจะได้มายืนสัมผัสกับอากาศเย็นๆตรงเชิงระเบียงด้านนอกอย่างนี้เลยโอ้ สบายมากนะครับก็ถ่ายรูปไปจะได้ background เป็นหุบเขาด้านหลังแต่ถ้าหากว่าในช่วงเย็นครับแสงอาทิตย์กำลังตกนะครับด้านหลังตรงนี้โอ้โหเขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยจะโรแมนติกจะสวยงามไปอีกแบบนึงครับ อีกโซนหนึ่งให้เลือกนั่งครับใครอยากได้บรรยากาศแบบห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยนะครับก็จะสั่งน้ำสั่งเครื่องดื่มมานั่งทานในนี้ก็ได้ครับ มาที่จังหวัดสระบุรีทั้งทีนะครับ บอกเลยว่าต้องแวะมาร้านนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่ๆครับบรรยากาศชิลมากอากาศดีสุดๆนะครับ แล้วก็มุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆ รวมถึงเครื่องดื่มนี่รสชาติก็ดีด้วยครับ อีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจครับที่นี่เลยครับบรรยากาศติดหุบเขานะครับท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามจริงๆครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ